สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยคัดสภาพเช็คพิเศษนำมาฝากเลยครับ รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ 1 ปีนะครับ ผ่อนได้ครับ 5,900 โดยประมาณนะครับ 5 ปี 239,000 บาทเป็นเงินสดนะครับ กับ Honda Civic FD นางฟ้านะครับ 1.8e ปี 2007 นะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ จัดทรงรองล้อมางามๆครับ เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ชมเช็คดูได้ครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ล้อขนาด 17 ยางใหม่นะครับ ชมดูได้ ไปดูรถทดลองขับเลยครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ เน้นให้ดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้สวยจริงครับ เพราะว่ารับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ 1 ปีนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ โอกาสที่จะเจอรับประกันขนาดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเขาต้องมั่นใจรถเขามากนะครับ เช็คและคัดมาแล้วครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ รถสวยสภาพไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสันเงาฉ่ำทั่วคันครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นแน่นอนนะครับ รับประกันขนาดนี้นะครับ ลองชมดูได้นะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ภายในสวยสมบูรณ์สะอาดกว้างขวาง นั่งสบายดูหรูแน่นอนนะครับสำหรับ Honda FD นางฟ้า และตัวนี้สภาพภายในเนียนมากๆนะครับ เป็นเบาะหนังเดิมนะครับ จากโรงงานสภาพสวยๆนะครับ ใช้งานแล้วประมาณ 190,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยดีแบบนี้นะครับ มีรับประกันให้เลยครับ รับประกันแล้วก็น่าจะสนใจเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับ พร้อมกับมีรับประกันนะครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับว่าที่อื่นกล้าหรือเปล่านะครับ แต่ที่นี่ จัดให้ได้ครับ อยู่ที่กระทุ่มแบนนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ดูภายในนะครับ ดูกระเป๋าจิงโจ้นะครับ ตึงไม่มีหย่อนเลยครับ เบาะหนังตึงๆหย่อนๆไม่มีครับ มีแต่ตึงเปี้ยสวยไม่มีลายแตกครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์ กว้างขวางนั่งสบายดูหรูดูดี อะไหล่ของ Civic นี่ต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับ และของแต่งก็ต้องบอกว่าเยอะสุดๆครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Civic FD นางฟ้านะครับ ท่านจะได้ข้อมูลทั้งการซ่อมบำรุงอู่ที่ไหนเก่งช่างที่ไหน ดีๆ ไปเช็คได้ครับ ไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ คันนี้ รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ 1 ปีนะครับ ขอย้ำนะครับ ใครที่กำลังหา FD นางฟ้าหรือชอบรถสวยสไตล์ของ Honda นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ ชมเช็คนะครับ รถจะจัดทรงมานิดหน่อยนะครับ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ จัดเพื่อความสวยงามเพียงเท่านั้นนะครับ รถเช็คมาแล้ว เอาไปขับได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ รีบโทรรีบตัดสินใจไปดูรถตรวจสอบสภาพท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถสวยทรงดีจัดมาแล้วเช็คมาแล้ว การันตีให้อีกต่างหากนะครับ ก็ชมดูได้เช็คดูได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอการันตีการจัดส่งและสภาพแบบนี้นะครับ ท่านสนใจไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ไปดูคนเดียวไม่เป็นจะพาเพื่อนพาช่างก็ได้ครับ แต่ที่แน่นอนอย่างที่ผมนำเสนอนะครับ รถเขาการันตีมาแล้วนะครับ จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศอีกต่างหากนะครับ ขึ้นสไลด์ไปเลยครับ สวยสมบูรณ์เช็คชมดูรถทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ คันนี้สวยการันตีสภาพมาแล้วนะครับ หาดูครับ ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอการันตีสภาพ ผมและพิจารณานะครับ ภายในสวยสะอาดขนาดนี้นะครับ จะซื้อสดก็เจรจาต่อรอง จะผ่อนก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ FD นางฟ้าไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ เรื่องความหรูหราราคา 200,000 ต้น ราคานี้สภาพนี้ถูกใจหรือไม่นะครับ เต็นท์อื่นก็มีนะครับสภาพนี้และราคานี้ก็มี แต่ไม่มีใครกล้าการันตีได้ขนาดนี้ 1 ปีนะครับ